สวัสดีครับโอ้โหเจอแต่ในทีวีไม่เคยเจอตัวจริง
ค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเจ้า นะครับแหมสามารถเรียกทุกคนที่มายืนแบบนี้ นะครับเคยมาทำงานหรือมาโชว์ตัวที่อำเภอพลไหมครับ
ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ในครั้งแรกนะครับ เอางี้ดีกว่าไหนๆพี่เบลล่ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นแล้วก็มีแจกของด้วย
ค่ะ
แฟนคลับรู้ดีจริงๆฉะนั้นเราจะถาม สิ่งที่แฟนคลับไม่น่าจะรู้
อุ้ย
อ่า
แม้กระทั่งตัวเบลเองไม่รู้
ก็ไม่รู้เออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับง่ายๆใครมาถึงก่อนรับไปเลยเอาเป็นหมวดแล้วกันเนาะง่ายๆนะ ตัวเลขในดวงใจหนึ่งถึงร้อย เดี๋ยวให้กระซิบบอกพี่ว่าเป็นเลขอะไร
โอเค
โอเคหนึ่งถึงร้อย แปดน้อยไป สิบเก้าน้อยไป ฮะ ยี่สิบสี่น้อยไป ฮะเก้าเก้ามากไป อะไรนะ ยี่สิบเจ็ดน้อยไป อะไรนะ สี่เก้าน้อยไป ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า มากไป เดี๋ยวเดี๋ยวคนเร็วนะ หกหนึ่งมากไป ฮะ ห้าสิบสี่ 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 มากไปเออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเดี๋ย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 ว นี่เนี่ยเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเป็นคำตอบที่ ชวนต้อง มาเลยอ่ะขึ้นมารับขึ้นมารับของไม่ใช่ไม่ได้หนูว่านู่นอ้วน อ่ะพี่เบล
ใช่ค่ะ
มาให้น้อง โอเคครับ เออยิ้มหวานหวาน เออยิ้มหวานหวานนี่สวยเบียดกันมา ต่อมา ในเมื่อหนึ่งถึงร้อยแล้ว
ค่ะ
มันอาจจะเร็วไป
อ่า
เลขพันบ้างเลย
โอ้
อ้าว เยอะไปอีกเหรอ หนึ่งถึงร้อยไม่ได้เอาหนึ่งถึงร้อยเหมือนเดิมแต่เอาเป็นตัวเลขใหม่
โอเค
อืม เลือกเลย
เอา
โอ้โหดู
จริงจังจริงจังขนาดนี้ทำไมดีกว่าคะ
ไม่ กูดูเครียดไปด้วยเลยอ่ะดูแบบดูเหมือนหัวจะออกอ่ะเลย โอเค ศูนย์ถึงร้อยเลขอะไร ฮะ ศูนย์ศูนย์ ไม่มีค่า ห้าสิบ น้อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เลขอะไร <laughs> โอเค เอาใหม่
ค่ะ ฮะ ฮะ
คือกระซิบ สามสิบสอง น้อยไป นะฮะ สามสิบเอ็ด สามสิบห้าน้อยไป สามหกน้อย ห้าสี่ห้าสี่ น้อย ฮะ ฮะ หกสิบห้า มากไป ฮะ ห้าสิบเก้า น้อยไป อ้วนอะไร
หกสิบแปดสิบ
น้อยไป
หกสิบสอง
หกสิบสอง
ถูกต้อง
ถูกต้องอ่า รับไปเลย เจ็บคอได้อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งอ่ะ เรียบร้อย มาใครลูก มาระวังโอ้โหพี่เบลไปส่งถึงที่เลยอ่ะป้าบล่วงลงไปด้วยน้องดึงแขน มาอีกหนึ่งเกมเสื้อจะถือไว้ก่อน ง่ายๆถามว่า ทำอะไรจ๊ะทำท่าเหมือนจะถ่ายมิวสิกวิดีโอเลย อืม อ่านี่ถ้าเกิดจะจับมือเนี่ยจับผ่านพี่เดี๋ยวพี่ไปจับต่อก็ได้ <laughs> โอเคอีกหนึ่งเกมง่ายๆเรียกว่าพี่ ชอบเดือนอะไรมีแค่สิบสองเดือนเองอ่า คิดไว้ในใจนะ โอเคนะ สิบสองเดือน เดือน ธันวาคม ผิด เมษา ผิด มกรา ผิด ธันวาซ้ำไปแล้ว มีนา ผิด อะไร ฮะ ตุลายน ไม่มีเหรอวะ
ไม่มีค่ะ
ตุลาคม ผิด น้องหนูหนูอะไร มิถุนามิถุนาผิด ฮะ กรกฎา
ไม่ใช่ค่ะ
ผิด เดี๋ยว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  มันจะครบแล้วนะหนู
ค่ะแต่มันยัง
ฮะ มีนามีนาผิด กุมภาพันธ์
ไม่ใช่ค่ะ
ผิดพฤศจิกายน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ยังยังไม่ครบ
ยัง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  เมษา
ไม่ใช่
ผิด กันยายน ผิด มกราคมผิด สิงหา เอ้ยมามามา โอ้ย ปกอีเป็นจะแตกกว่าจะจบเดือน โอเคมอบเลย โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ โอเค มองกล้องใหญ่หน่อยเรียบร้อยครับ มา ตอนนี้เดี๋ยวเรามามอบรางวัลให้กับเด็กๆที่เข้าร่วมทำกิจกรรมกับเราวันนี้บ้าง
ได้ค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเกมหนึ่งถึงร้อยและเกมรายเดือนนี่จะสนุกสนานดุเดือดขนาดนี้นะคะ
คุณนึกว่าเปียร์แชร์อยู่ตลาดหงเสง โอเคครับเดี๋ยวเรามามอบรางวัลให้กับเด็กๆนะครับเด็กๆที่มีรายชื่อนี้ขึ้นมาได้เลยมาถ่ายรูปกับพี่เขานะคะ
ค่ะ
เด็กอายุรุ่นตั้งแต่ หกถึงเก้า ปีนะครับรางวัลที่หนึ่งเด็กหญิงรัตวราการนะครับม่วงคล้องนะครับเชิญเลยแล้วก็ตามด้วยเด็กหญิงน้ำทิพย์แก้วแจ่มใส ตามด้วยเด็กชายธนวัฒน์ไพรสอน มาลูกและอีกหนึ่งรุ่น เด็กไม่มีเด็กอะไรนะก็เรียกอะไรน้องฟลายลงแค่ชื่อเล่นฟลาย แล้วก็ตามมาด้วยเด็กหญิง พัฒมนน้อยสี ตามมาด้วยเด็กหญิงฉัตรสุดาชูกล้า มาเลยค่ะมาถ่ายรูปร่วมกับพี่เขารับของที่ระลึกกันด้วย